มะเขือเทศ โอ้ นี่มะม่วง เขาขาย 3 ยูโรค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้เวลา 8 โมงเช้าแล้วนะคะ แต่บรรยากาศก็ยังมืดครึ้ม เดี๋ยวเราจะไปตลาดนัดกันค่ะ แต่งตัวให้อุ่นไปด้วยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้ว ว้าว โชคดีวรุตาเจอ9 บาทขอเก็บก่อนค่ะ ตื่นเช้ามาเจอ9 บาทแบบนี้ถือว่าโชคดีค่ะ เงินมีอยู่ทุกที่เลยค่ะ แค่เรา เห็นเขาแล้วเราก็ ไม่เดินผ่านไป เราก็มีเงิน เก็บไว้ในกระเป๋าของเราค่ะ ตอนนี้ 9 บาทนำร่องของวารุตาแล้วค่ะ เส้นทางสู่ตลาดนัด กลุ่มข้างหน้านู้นนะคะ เขาสูบบุหรี่แล้วลมก็พัดมา คือวารุตาจะแพ้บุหรี่มากเลยค่ะ เวลาเราไปเดินเล่นแล้วมีคนเดินนำหน้าเราแล้วเขาสูบบุหรี่นี่ก็ คือจะเสียดายกับอากาศมากๆเลยค่ะ ที่ตื่นเช้ามาแล้วอากาศบริสุทธิ์หรือตอนที่เราไปเดินเล่นแล้ว อากาศมันบริสุทธิ์แล้วเผอิญว่ามีกลิ่นบุหรี่ตามมาด้วยแบบ คือเสียดาย วรุตาต้องเอาผ้าปิดจมูกแล้วค่ะ คือคนที่นี่นะคะ คือ วรุตาตีว่าประมาณ 80% ที่เขาสูบบุหรี่ 80-90% กันเลยทีเดียว เครียดก็สูบ มีความสุขก็สูบ เศร้าก็สูบ ขนาดป่วยยังต้องออกมาสูบ <laughs> คือติดกันมาก คือไม่มีกลิ่นก็ไม่เป็นไร ขอให้สูบบุหรี่ ขอให้ได้สูบบุหรี่ แพงๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาเครื่อง มาทำมาม้วนเอาเอง คือวรุตาเสียดายนะคะ เสียดายที่เขาเอาเงินไปเหมือนกับเราเอาเงินไปเผาเล่นอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันก็ทำลายสุขภาพคนข้างๆด้วยตัวของเขาเองด้วย อย่างเช่นวรุตาเดินตามหลังเขาแบบเนี้ย วรุตาก็ได้สูดอากาศที่มีควันบุหรี่เข้าไปด้วย ก็ทำให้เรามีความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าไงอะ มันไม่ได้อากาศบริสุทธิ์อะ เราได้กลิ่นบุหรี่ แล้วบางคนก็ เป็นมะเร็งปอดโดยที่ตัวเองไม่ได้สูบบุหรี่ เพราะว่าเขาได้รับแบบนี้แล้วค่ะ และเผอิญว่าร่างกายเขามีภูมิต้านทานแบบเขาเรียกว่าไม่แข็งแรงเขาเลยเป็นโรค เป็นมะเร็งปอดทั้งที่ตัวเองไม่ได้สูบบุหรี่ คือของฟรีเข้ามาแล้วทำให้ร่างกายเราเป็นแบบนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากๆเลยค่ะ แล้วค่ะตลาดนัดของเรา โอ้ยวันนี้มีคนมายืนขายของ เอ้ยไม่ใช่ วางของขายบนพื้น เยอะเลยค่ะ รองเท้า ทุกอย่าง ทุกอย่าง เลือกเอาได้เลยค่ะ ทุกอย่าง อุ้ยหนาวค่ะวันนี้ อ้าว วันนี้คุณลุงไม่มา ร้านขายดอกไม้ ดอกอันนี้วรุตาชอบมาก แล้วก็ดอกเขาก็กินได้ด้วยนะคะเอาร้านขายเสื้อผ้าไม่มา มีไอ้นี่ขนมตอนนี้ด้วย1ยูโร มันเดียวเก็บแป๊กอันละ1ยูโร ไม่เอาค่ะ เดินต่อ อันนี้น้ำ อันนี้ขนม Lebkuchen ตัวนี้นะคะ ราคา3อัน1ยูโรค่ะ ส่วนนี้ Stollen ก็ยังคง1ยูโร50อันนี้2ยูโร50ค่ะ ต่อค่ะ เดินต่อ อุนชิลิโกอันนี้พริก อันนี้มีพริก อุ้ย มีกัวซอง อันนี้2อัน1ยูโร ต่อค่ะ เดินต่อ นี้2ยูโรค่ะโยเกิร์ต อันนี้3แพ็ค1ยูโร Activia ค่ะ พาสต้า1อัน5ยูโร โห อย่างใหญ่เลยค่ะ พาสเตเซส่วนตัวนี้อะไรเอ่ย เกนเจ ดิฟิเล่ ดิเลเต็ด อุ้ย อะไรวะรู้จักไม่เคยเห็นอันละ2ยูโรคืออะไรอะ ส่วนตัวนี้2อัน1ยูโร50ค่ะ จะเอาแบบไหนก็เลือกเอานะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเนื้อไก่1อัน1ยูโรค่ะ ก็มีตามป้ายนะคะ1ยูโร1ยูโร ส่วนตัวนี้4อัน2ยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นเซารามนะคะ เซาซาเนี่ย1อัน50เซนต์ 2ยูโรค่ะ หน้าตาตามนี้เลย ส่วนตัวนี้เป็น Frischkäse 5 อัน 2 ยูโรแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น crème fraîche 1 อัน 50 เซนต์ 5 อัน 2 ยูโร หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ 3 อัน 1 ยูโร คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น Frühlingsquark 2 อัน 1 ยูโร 50 ตัวนี้เดนนี่เป็นรสมะพร้าว 50 เซนต์ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นเวกคันนะคะ อันละ 50 เซนต์ค่ะ ส่วนตัวนี้นมขนม 1 อัน 1 ยูโร 2 อัน 1 ยูโร 50 อันใหญ่มากๆเลยค่ะ วรุตาให้ดูนี้ค่ะ นี่ก็เป็นชีสนะคะ เป็นแบบนี้เลยน่าทานนะคะ ตัวนี้ 1 อัน 1 ยูโร 2 อัน 2 ยูโร 50 ค่ะ ตัวนี้มาอย่างเบลเลอร์เบลเลอร์เลยของไมเยินนะคะ เป็น Bierwurst 4 ยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้เป็น Leberwurst 1 อัน 3 ยูโร ปลาตัวนี้นะคะ 1 อัน 1 ยูโร วันนั้นวรุตาเคยซื้อไปอันละ 50 เซนต์ค่ะ ตอนนี้รออีกหน่อยค่ะ ส่วนตัวนี้ชีสอันละ 1 ยูโร 50 ของวารุตาวันนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ มุมฝั่งทางนี้ก็เป็นแต่ขนม ทั้งนั้นเลยค่ะ ขนมตัวนี้ก็ 2 ยูโร บ้านเราก็มีนะคะ แบบนี้เคยเห็นอยู่บ่อยมากเลยค่ะ คิดแคทอันละ 2 ยูโรค่ะ ของผู้ชายคนนี้เต็มเลยค่ะ ของวารุตาได้แล้วไปลุยกันเลยค่ะ วันนี้ร้านขายปลาไม่มา โอ้ยร้านนี้คนเยอะมากเลยค่ะ วันนี้วารุตากับแฟนบอกว่าเราอย่าเพิ่งตื่นเช้ากันเราตื่นสายกันนิดนึงแล้วกัน ไปค่ะ เสื้อผ้า เสื้อกันหนาว รองเท้า เสื้อผ้า อุ้ยฝั่งนี้เสื้อกันหนาว เยอะมาก ใครอยากได้แบบไหน ไซส์ขนาดไหนดูเอาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรุตาจะไปซื้ออาหารเช้าให้แฟน ซื้อผักซื้อผลไม้ ดูมีอะไรไหม รุตาซื้อผักนี้ค่ะ ผักชี แล้วก็ชีลาว ชีไทย แล้วก็ผักนี้ค่ะ ซื้อมะนาวหน่อยค่ะ 1 กิโล 30รุตาซื้อกล้วยค่ะ กล้วยกิโลละ 1 ยูโรค่ะ ได้มะนาว ได้กล้วย ได้ผักชีไทย ผักชีลาวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาผักแล้วก็หาผลไม้มีอะไรให้เราบ้าง ถั่ววารุตาก็ยังมีอยู่ หัวไชเท้าขายยังไงคะเนี่ย อันละ คัก80 เซนต์3อัน2 ยูโร วรุตาซื้อหัวไชเท้านี้ค่ะ อันละ80 เซนต์3อัน2 ยูโรเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวต้มจืดค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขายของ โอ้โหเขาขายข้าวแพงมาก ข้าวนี่ 9 ยูโรเลยค่ะ ไปค่ะเดินต่อ คราวนี้ถึงคราวที่เราจะต้องซื้อ ผลไม้ เสื้อผ้าคนขายเยอะมากเลยค่ะ อุ้ยร้านนี้มาแล้วร้านขายเครื่องเขาเรียกจิปาถะ ร้านนี้ร้านขายเสื้อผ้าตัวละ5 ยูโร 5 ยูโรก็เหมือนบ้านเรา199ประมาณนั้นเลยค่ะ ปกติวารุตาจะไปซื้อของผลไม้ร้านนู้นแต่ตอนนี้ไม่ไปซื้อแล้วค่ะ โอ้ยอันนี้ กำละ1 ยูโร ว่าจะเอาไปทำต้มจืดทำซุปซะหน่อยค่ะ เมื่อกี้ได้ต้นหอมใหญ่หนึ่งอัน หนึ่งมัด ตอนนี้ก็ถึงคราวซื้ออาหารเช้าให้แฟนแล้วก็ ซื้อผลไม้ค่ะ โอ้มะเขือเทศ มะเขือเทศ โอ้นี่มะม่วง เขาขาย3 ยูโรค่ะ แอปเปิลวันนี้ลูกเล็กกว่าวันก่อน วรุตาซื้อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คือส้มร้านนี้กิโลละ1 ยูโร 50ค่ะ ส้มก็ได้แล้วกล้วยก็ได้แล้วแอปเปิลก็ได้แล้วผักก็ได้แล้ว เหลืออาหารเช้าของแฟนยังไม่ได้ค่ะโอ้นี่เสื้อผ้า สวยเหมือนกันค่ะเสื้อผ้าแต่วรุตาไม่ซื้อ องุ่น เห็ดแพ็คละ1 ยูโรวรุตาขอซื้อหน่อยค่ะ ฟักทองลูกละ2 ยูโรค่ะ แต่ทำไมมันเปื้อนอะไรขาวๆเต็มไปหมดคะเนี่ย เดินกันต่อเลยค่ะ อันนี้ ไปต่อเลยค่ะ อาหารเช้าแฟนยังไม่ได้ซื้อเลยวรุตาก็เดินแวะมันทุกร้านเลยค่ะวันนี้ อุ้ยร้านนี้ขายอะไรหอขายข้าวโพดร้อนๆ ถ้าอยากกินร้อนๆก็สามารถซื้อได้นะคะ นู่นร้านอาหารเช้ามาแล้ว คนก็เยอะเหมือนกันค่ะ อุ้ยร้านไก่ก็มาแล้ว คนยืนรอซื้อแล้วค่ะ ไก่ร้อนๆ อุ้ยร้านนี้ขายพวกเครื่องมือ เต็มไปหมดเลยค่ะ เครื่องมือเครื่องใช้ ร้านขายขนมปัง ร้านนี้เมื่อกี้เขาบอกว่า เอาถุงตอนนี้10 เซนนะว่าอย่างนั้นคือขายถุงด้วยถ้าเกิดใคร ไม่เอาถุงมาวรุตาก็ว่าดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจะได้ใช้ถุงน้อยลง ไปค่ะเดินกันต่อเพราะว่าตอนนี้ของก็ เกือบจะครบหมดแล้วค่ะเต็มรถแล้วค่ะ เริ่มหนักแล้ว เมื่อกี้ก็เข้าไปซื้ออาหารเช้าให้แฟนเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักผลไม้ก็ครบแล้ว มีอะไรที่ต้องซื้อส้มแอปเปิ้ลกล้วย กีวีก็ซื้อเรียบร้อยแล้วส่วนผักหัวไชเท้าก็ซื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูร้านนี้นิดหนึ่งค่ะ วันนี้ร้านเขากางเต็นท์ค่ะ อ๋ออันนี้3 ยูโรเป็นแป้ง อันนี้ข้าวโพด1 ยูโร 50อันนี้ถั่ว ขนมตัวนี้นะคะ3 อัน 1 ยูโรค่ะ โหนี่วานัทเป็นถุงเบลเลอร์กันเลยค่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาเป็นกระสอบเป็นกระสอบโอ้โห วารุตาซื้อตัวนี้ค่ะ พิสตาชิโอ bar ค่ะ2 ยูโรค่ะของวารุตาเต็มไปหมดแล้วค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อแครอทสักหน่อยแล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เมื่อกี้เจอผู้หญิงอีกคนก็บอกว่า ชีวิตฉันไม่เคยซื้อช็อกโกแลตกินเลย แต่ช็อกโกแลตมันถูกเดี๋ยวฉันจะซื้อไปละกันถ้าฉันซื้อเนี่ยหมายความว่าฉันซื้อให้ลูกฉันกินว่าอย่างนั้นฉันไม่กินหรอกตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยกินช็อกโกแลตเลยว่างแต่เธออ้วนมากเลยนะคะ คงจะเป็นแบบนั้นค่ะเธอคงจะไม่เคยกินช็อกโกแลต เครื่องนุ่งห่มก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่สำคัญในการดำรงชีวิต แต่เรามีเยอะแล้วค่ะ เมื่อมีเยอะมากมันก็จะกลายมาเป็นภาระของเรา ยิ่งตอนนี้จะกลับบ้านแล้วด้วย เอาตังค์ไปซื้อแครอทกินดีกว่าค่ะ Radish นะคะ2 ปุน2 ปุน 2 สุกคือ2 มัดนี่นะคะ1 ยูโรค่ะมัดละ50 เซนต์ค่ะวรุตามีแล้วค่ะอยู่ที่บ้าน กลับบ้านเรา รักรออยู่ค่ะ วันนี้คนไม่เยอะนะคะ ลูกค้าเขาขายของได้เรื่อยๆ อุ้ย ไหปลาร้าไหทองคำส่วนตัวนี้กลองกลองกลองอุ้ย โทรไปหาสามีให้มารับเสียงอ่อยๆไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรขาเขายังเจ็บอยู่เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำคัญมากๆกว่าสิ่งอื่นใดนั่นก็คือสุขภาพสุขภาพแล้วก็สุขภาพค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย